ทำท่ารอๆโอ้
โอ้โห
โอ้โห
ท่าคิงคองด้วยนะหรอ พึ่งพี่ว่าฝั่งนี้มันร้อน เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นดีกว่านู้นน่ะ
ร้อนจริงนะ
ตรงนู้นน่ะ เออ
ผมได้ยินเสียงแมวอ่ะ
เสียงแมวเหรอ
เออ
เสียงแมวที่ไหนอะ เออ พี่ก็ได้ยินอยู่นะ
อยู่ในบัวเหรอ
แมวบ้าอะไรอยู่ในบัว โอ้ ช่วยกันมองหาดิ เดินหาดิ
เฮ้ยเนี่ยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แมว เซนอย่าเพิ่งจับมัน แมวใครเนี่ย
เฮ้ยเหมือนมันถูกทิ้งเลยอ่ะ
มันน่ารักด้วยอ่ะ
เฮ้ย จับได้ด้วยเหรอ
จับได้ดิเนี่ยเมื่อกี้หนูเห็นมันออกมาจากในกรงเนี้ย
มัน มันยังมีปลอกคอเลยนะ
เนี่ยมีอาหารด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่แมวจรจัดแล้วเนี่ย ดูดิ
แล้ว
เหมือนเขาตั้งใจเอามาทิ้งอ่ะ
แล้วมีอาหารนิดเดียวเองอ่ะพี่
โห น่าสงสารอ่ะ
มีอาหารแค่นิดเดียวเองอ่ะ
น่าสงสารอ่ะเฮ้ยพี่นัทเอากลับไปเลี้ยงไม่ได้หรอ
โห พี่ว่าอย่าเลย ที่บ้านน่ะน้องซิลก็แพ้ขนแมว แล้วเซนเนี่ยก็แพ้ขนแมวด้วย ถ้าเอาไปเนี่ยมันก็ต้องมีคนดูแล แล้วเซนจะดูแลมันได้เหรอ
เจนก็ต้องไปโรงเรียนดูไม่ได้หรอก
เออปล่อยมันไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวก็มีคนมาเอามันไปเลี้ยงเองอ่ะ
อืม
ไปะเชื่ออาเหอะแล้วตัวเนี้ยมันโตแล้วด้วย
อืม
ถ้าเรามันไปตอนนี้มันก็จะปรับตัวลำบาก
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปล้างมือที่ห้องน้ำก่อนนะพี่
เนี่ยล้างมือไปล้างมือทั้งสองคนเลยไป
ผมไปด้วยครับ
ไป
ไป อากาศดีมากเลยเนี่ย
โอ้โหอากาศดีจริงลมพัดเย็นมากวันนี้ได้รูปแล้ว
โหดูท่าฟินท่าฟิน
ลมอ่อนพัดโชย
วันนี้ได้รูปสวยๆแล้ว
เดี๋ยวจะไปลง Facebook
ไปลง Facebook
เอ้า
ลงไอจีเอา
พี่นัทไม่ได้ปิดกระจก
อ้าว ทำไมพึ่งไม่ปิดอ่ะ พึ่งนั่งตรงนี้ใช่ปะ
โอ้ใช่หนูลืมแน่เลยอ่ะตอนที่ลงไปอ่ะ
แล้วเฮ้ย ดีนะเนี่ยพี่ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์เอาอะไรไว้ในรถเนี่ย
โอ้หนูก็โอ้โหดีนะไม่ได้เอาอะไรไว้บนรถ
โอ้ปะถ้างั้นเรากลับบ้านดีกว่า ปิดด้วยที่หลังอ่ะ โอ้ ปะถึงบ้านแล้ว
พี่นัทขอยืมกุญแจรถหน่อยดิหนูลืมของไว้ที่รถอ่ะ
อ๋อ
เอ้า ลืมของไว้ที่รถอีกแล้ว นี่ก็ลืมของไว้ที่รถ
ช่วงนี้ขี้ลืม
ที่ลืม ไปเที่ยวก็ลืมปิดกระจก
ลืมหมดเลยครับเขานี่เป็นคนขี้ลืมจริงๆ
ลืมทุกอย่าง
ต้องไปหาแพทย์แล้ว
ได้ยังเนี่ยดาบพิฆาตอสูรเนี่ย
นี่กำลังกำลังดูอยู่ครับดูอะไรดีดูอะไรดี
อ้าวพึ่ง สรุปว่าที่ไปเอาของนี่ลืมแมวไว้เหรอ
ไม่ใช่แมวมันอยู่หลังรถเรา
เฮ้ย นี่มันแมวตัวที่เราเจอที่บ่อบัวนี่
ใช่
มันอยู่ที่หลังรถพี่เหรอ
ใช่พี่เสียงที่เราได้ยินอ่ะไม่ใช่เสียงคลิปเป็นเสียงแมว
เสียงไอ้ตัวนี้เหรอ
เออ
เอ้า นี่มันขึ้นมาตอนที่เราไม่ได้ปิดกระจกรถเหรอ เพราะพึ่งอะดิเนี่ยที่ทำให้มันตามเรามาเนี่ย
เออ
เอา
เอาเจ้าแมวน้อย
อืม
ปัญหาใหญ่แล้วแล้วผมก็ยิ่งแพ้ขนแมวอยู่เนี่ย
เอาไงดีอะ
งั้นเนี่ยไหนมันก็มาแล้วผมเลี้ยงเองก็ได้ครับ
จะเลี้ยงมันเหรอ
อืมเซนจะเลี้ยงไหวเหรอ
ผมเลี้ยงเองก็ได้ เลี้ยงไหวครับ
พี่อยากจะเอามันไปคืนที่บ่อบัวนะเนี่ย แต่ว่าถ้าเอามันไปก็เหมือนเราเป็นคนเอามันไปทิ้งอ่ะ
ใช่
งั้นก็สรุปว่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงมันไว้แล้วกันนะ เซนดูแลมันด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวอากับพี่พึ่งจะพามันไปฉีดยาให้
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่ามันฉีดยาไหมยัง
ใช
เอ่อ เดี๋ยวมาเล่นกับเซนกับน้องซิวอะไรเงี้ยมันจะอันตราย โอเคนะ อ่ะ ถ้างั้นมาไหนๆมาด้วยกันแล้วก็มาอยู่ด้วยกันก็ได้
อืม
อาหารแมวนี่แพงกว่าอาหารคนอีก ซื้อจนเงินแทบไม่เหลือไปกินขนมที่โรงเรียนแล้วเนี่ย เฮ้ยปลาทูสี่ตัวสิบบาท ถูกกว่าอาหารแมวเยอะเลยอะ พี่ครับหยุดก่อนครับ
เป็นไงบ้างพึ่งโอ้โหนั่งเล่นแต่แมวเนี่ย
อืมน้องแมวน่ารัก
วันๆไม่ทำอะไรเลย เป็นไงบ้างหลังจากฉีดยามาแล้วมันเป็นไงหงอยปะ
โอ้ยดีนะพี่กินดีอยู่ดีมีสุขเซนี่ซื้ออาหารเลี้ยงดีมาก
อืม โอ้ก็ยังถือว่ามีความรับผิดชอบอยู่นะเออเขาอยากเลี้ยงก็ให้เขาเลี้ยงไป
อืม หนูแมวหนูแมว
พึ่งเราลืมไปว่าเรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลยอะอยู่มาตั้งหลายวันแล้ว
ไม่มีชื่อชื่ออะไรดีอ่ะ
พี่ว่าตัวมันเหลืองๆนะให้มันชื่อกาฟิลดีปะ
กาฟิลชื่อมันแบบโหลอ่ะพี่นัท
โหรอ
หนูว่าชื่อ กอฟิลดีกว่า
กอฟิล
เออน่ารักดีกอฟิล
เออก็ดูเท่ๆลองเรียกดิ
อืมกอฟิล
ต่อไปนี้ชื่อกอฟิลแล้วนะ
ต่อไปนี้เธอชื่อกอฟิลนะ
อ่ะทุกคนเลยครับนี่
โอ้ยนี่เซนมาพอดีเลย ซื้ออะไรมาเนี่ย
ปลาทูครับสี่ตัวแค่สิบบาทเอง
มาแล้วโอ้โห
เฮ้ยมาแล้วนี่
ปลาทู
ปลาทูของใคร ปกติอะแมวอะถ้าสมมติเราไม่ฉีกแบบพวกหมาพวกแมวอะถ้าเราไม่ฉีกอาหารให้มันเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยกิน
เหรอ
มันชอบให้เราป้อนแสดงว่าเจ้าของเก่านี้เขาเลี้ยงแบบป้อนนะเนี่ย
อืม เซนก็เลี้ยงดีอยู่นะเนี่ย
เนอะผ่านมาไม่กี่วันนี่ตัวอ้วนแล้วนะพี่นัท
เขาบอกว่าเขายอมหักค่าขนมตัวเองไว้ซื้ออาหารให้แมว
โหน่ารักที่สุด
โอ้ยแป๊บเดียวจะหมดตัวแล้วอ่ะ
อืมกินเร็วกาฟิล พี่นัทมันมีข่าวแบบนี้ด้วยหรอ
เออแล้วถ้าปลาทูที่เซนซื้อมาเนี่ยเป็นปลาทูจากที่นั่นน่ะทำไงอ่ะเนี่ย
ไม่น่าใช่มั้งพี่
เขามีวิธีการทดลองอยู่นี่ว่า
ทำยังไงอะ
ว่ามันมีสารตกค้างหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวพึ่งกับพี่อ่ะไปลองทดลองกันดีกว่าปะ
โอ้
ในเน็ตเขาบอกว่าให้เราใช้น้ำส้มสายชูนะ
อืม นี่เตรียมมาละ
ลองเทดูถ้าปลาทูเป็นสีแดงเนี่ยแสดงว่ามันมีสารปนเปื้อนจากสารกัมมันตภาพรังสีอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
โอเคงั้นหนูเทดีกว่า
ไม่น่าเป็นไรนะ
อืม
พี่ว่ามันคงแค่ถูกๆเฉยๆแหละ
อาจจะไม่โดนเรามั้ง
มันต้องรอนานไหม
ไม่เห็นจะเป็นสีแดงเลยพี่นัท
เออพี่ก็ว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอกไปเหอะกอฟิลก็เพิ่งจะได้กินปลาไปแค่ตัวเดียวเองเนี่ยแล้วเรายังเอามาทดลองอะไรนี่อีก
เออ พี่นัท
เฮ้ยพึ่ง
ทำไมน้ำเป็นสีแดงอ่ะ
เอาสีมาใส่ปะเนี่ย
ไม่ใช่หนูก็นั่งคุยกับพี่อ่ะ
เฮ้ยนี่เป็นปลาที่เปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีจริงๆเหรอเนี่ย
โอ้ ยแล้วแบบนี้กอฟิลจะเป็นไงอะพี่นัท
ไปดูดิเมื่อกี้เพิ่งปิดไว้ใช่ป่ะไอ้
ใช่
มันเพิ่งจะได้กินไปแค่ตัวเดียวนี่
พี่นัท
กอฟิล
กอฟิลหายไปแล้วอะ
เอ้า หายไปไหนอะ
เฮ้ย เมื่อกี้มันเพิ่งกินไปแค่ตัวเดียวเองไม่ใช่หรอปลาทูอะ
ปลาทูมีทั้งหมดสี่ตัวใช่ป่ะ
ใช่พี่
เราไปทดลองตัวหนึ่ง
ใช่
แล้วมันเหลืออยู่ตรงนี้อีกสองตัวแสดงว่ากอฟิลกินไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย ทำไงดีอะ
คิดไม่ออกเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยพี่นัทตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่นัทมันเข้ามาใกล้แล้วอะ
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยเซน
เฮ้ย
เฮ้ย
พึ่งเซนแย่แล้วไปเถอะเราเราวิ่งก่อนเร็ว
ไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
กอฟิล
เซน
เซนเข้าห้องก่อนเร็ว
เข้าห้องนี้ก่อนเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
ทำไงดีอะกอฟิลมันตามเราอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ยหนูว่ามันต้องเป็นจากที่ข่าวมันว่าแน่เลยอะพี่นัท
เออมันต้องเป็นปลาทูที่ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสีแน่ๆเลยอะเซนไปซื้อมาจากไหนอะ
ก็ผมเห็นมีป้าคนหนึ่งอะครับเขาขายมา
เป็น
หนูว่าแล้วทำไมเขาขายถูกพี่
อาว่านะเราต้องรอให้กอฟิลอะคืนร่างเดิมก่อนยังไงเราก็ต้องรออยู่ในนี้แหละ
มันจะคืนจริงๆเหรอพี่นัท
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีทางอื่นแล้วอ่ะพึ่ง
เฮ้ยพี่นัทมันจะเข้ามาได้ปะเนี่ย
มันรู้ว่าเราอยู่ในนี้มันพยายามจะเข้ามา
แต่ว่าตอนนี้ผมหิวมากเลย
ทำไงได้อะยังไงเราก็ต้องรออ่ะ เฮ้ย นี่เราก็รอกันนานแล้วนะเนี่ย
นั่นดิพี่นัทหนูหิวมากแล้วเนี่ย
โหพี่ก็หิวเหมือนกันเนี่ยจากที่ตอนแรกเป็นแค่เซนหิวคนเดียวทุกคนหิวหมดเลยโอ้โหแล้วนี่เอาตัวอะไรมาเล่นอีกเนี่ยยิ่งกูกลัวอยู่
อืม
ผมว่าเราเอากุมารทองสองตัวเนี้ยเอาไปให้แมวเล่นไหม
ไม่น่าจะช่วยได้อะตอนนี้สิ่งที่กอฟิลต้องการไม่น่าจะใช่อันนี้แหละ พี่ว่านะพึ่งยังไงเราก็ต้องออกไปดูแหละนี่มันก็นานแล้วกอฟิลอาจจะกลับคืนร่างเดิมแล้วก็ได้นะ
เออพี่ เราออกไปดูดีกว่า
หรือว่าจะ หรือว่ากอฟิลอาจจะหนีออกจากบ้านเราไปแล้วก็ได้อะ
ไปไปดูกันดีกว่า
ผม ผมอยู่หลัง
หรือว่ามันจะไปแล้วอ่ะ
เออ หรือว่าจะอยู่ตรงนี้อ่ะอยู่ตรงที่ที่มากินปลาทูอ่ะ
เฮ้ย สร้างก็ยังอยู่นะ
เฮ้ย แล้วกอฟิลไปไหนเนี่ย นานขนาดนี้แล้วอ่ะ
เซนระวัง
อันพี่ไปก่อนเลยอ่านมาก่อนเลยก็ได้นะ
เพิ่งดูเลย
โอ้พี่นัทหนูก็กลัวนะ
ช้า
โผล่หน้าเข้าไปดิมีเปล่า
ช้า
ไม่มีอ่ะพี่นัท
ไม่มีเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
เสียงแมว
เฮ้ยนี่ไง
กาฟิล
เฮ้ยกอฟิล
เฮ้ย ไปไหนมา
กอฟิลกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเหรอเนี่ย โหโชคดีนะเนี่ยที่กอฟิลกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะ
จริง
ถ้าไม่งั้นนี่แย่แน่เลยอะเป็นเพราะปลาทูนี่แท้ๆเลยอะ
เซนวันหลังพี่ว่าเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดดีกว่านะปลอดภัยกว่า
เออถ้าเซนไม่มีเงินซื้ออาหารให้มันอ่ะก็บอกพี่พึ่งกับอานัทก็ได้นะ
กอฟิล ต่อไปนี้ไม่ต้องกินแล้วนะปลาทูอ่ะ
พี่เก็บทิ้งให้หมดแล้วเนี่ย
เออเก็บทิ้งให้หมดเลยอย่าให้เหลือเศษนะพี่นะเดี๋ยวมันแอบกินอีก